พระเอกกระทาสีดาดฟ้า ต่อค่ะทุกคน
Det blir bedre för mycket färg där.
มามามา มาฟิล์มมา
Det här.
มามาฟิล์มมาแคนยูเชนะ Good morning ทารอบที่สามแล้ว ทารอบที่สามแล้วก็จะเสร็จ แล้วก็จะทา ท่าท่าอย่างก่อน เจ็บท่านี่นะท่าด้านขางด้านฟ้านี่แม่ อืม ทาลงไป หอนแล้วก็ถอดเสีย มันจะว่า พระเอกคือบ่ใส่เสีย มันหอนนะคะทุกคน เฮ็ดแล้วก็ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วยายเจิมกับลูกสะใภ้ก็สิมา ทำความสะอาดอันสีตกลงไปน่ะ ทาลงไปพระเอก อืมค่ะ พาไปเบิ่งดอกไม้ ข้างนอกบ้านนะคะทุกคน ชมวิวชมวิวไปนะคะรอบๆบ้านก็ยังบ่เรียบร้อยดีดอกเดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยสิรีวิวให้เบิ่งเบิดทุกมุมทุกแก่ล่ะค่ะ มาชมดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ ดอกทองอุไร เสียงนก ฮ้องยามเช้า นี่ก็บ่เช้าปานใดดอกค่ะ สิบโมงเช้าแล้ว บรรยากาศบ้านยายเจิม น่าอยู่บ่ค่ะทุกคน บักกะยมเนาะกินกับส้มตำเนาะยายเจิมกับคนบ่กินส้มตำปานใดนะ มาเมืองไทยกินส้มตำไทยแท้เดียวร้านไทยนั่นล่ะค่ะ ดูบักม่วงหอยอ่อนตูนเอ็นเต้นอยู่ ตอนนี้เจเอาชาดู โอ้ยหมากระไดเนาะฮะ มันมาหลายแท้ ชมดอกไม้สวยๆงามๆนี่เขาเรียกอะไรทุกคนดอกชวนชมบ่ ยายเจิมกับแม่ยายเจิมก็ปลูกไว้ใส่กระถางแต่ก่อน ตอนนี้กระถางมันแตกน้องชายเพิ่นก็มาฝังดินไว้ก็งามคือเก่าอะเนาะ อันนี้เขาก็หยุดสงกรานต์ โรงงานเขาหยุดสงกรานต์เป็นใน อาทิตย์หนึ่งพุ่นล่ะค่ะ ของม่วงอ่างทุกคนก็หน่วยของตัวในเต็ม ม่วงแรด ปลูกแค่สามปีก็ได้กินหน่วยเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มาได้ค่ะมากินตำมั่วซั่วนำยายเจิม ตำมั่วซั่วสั่น ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่ง อืม อืม สุดยอดเลยค่ะทุกคน นั่งอยู่กินบักหุ่งบักม่วงนี่ล่ะค่ะ เห็นอันไหนยายเจิมบ่ มาค่ะมามาสดๆนำกัน ตำบักหุ่งมั่วตัวมีอะไรก็ใส่ลงไปยายเจิม มีบักเขือมีบักถั่ว อืม อืม ข้าปากอยู่เว้าว่าไดอันนี้การบักยมค่ะเนี่ย ยอดมะยมแล้วก็ใบชะอมค่ะ ยอดชะอมเห็นไหมทุกคน มุนยุ่มยุ่มเลยค่ะนี่ ดู อืม มะเขือ ครั้งแรกที่มาเมืองไทยตำส้ม ตำส้มกินเองค่ะ น้องชายยายเจิมย่ำให้ ย่ำมะละกอให้เครื่องของนี่อยู่บ้านหมดทุกอย่างพริกมะละกอ ผัก นี่แหละค่ะบ้านเฮา หาของหากินง่ายปลูกกินเองทำเอง ไม่ต้องซื้อของบางอย่าง ฮะ
เอากระหล่ำไหม
กะหล่ำเนี่ย น้องใต้ถามเอากะหล่ำไหม
เอากระหล่ำไหม เอากระหล่ำเอาไหม
น้องใต้ถามว่าเอาผักกะหล่ำไหม
พริกพริกมา กระหล่ำพอครับ
อืม เอฟซี
เฮ้ยที่ไหน
สวัสดี เอฟ ซีหน่อย
สวัสดีครับ
มันก้มหน้าลงถึงหน่อยอยู่น้องชายค่ะ
เนี่ยอะไรกระหล่ำอืม
กะหล่ำ น้องชาย โอเคค่ะ น้องชายเขาหยุดงาน
ใช่เลย
เฮ็ดงานกับโรงน้ำตาลกับลูกชายยายนั่นล่ะ นี่เขาก็หยุดงานสงกรานต์เขาเลยมาอยู่บ้าน รถพักรถอะไร ให้ น้องชายยายก็ได้ออกกล้องแล้วพี่สาวก็ได้ออกกล้องแล้วลูกสะใภ้ลูกชายบ่ออกเลยค่ะ
ให้บอกช่องแจก
ฮะ
เจิม
ฮะ
ลุงบอกช่องแจก
ลูกชายไม่ออกกล้องค่ะ อืม คลิปนี้ยายเจิมทายแล้วเจ้าลงให้เด้อค่ะเด้อ เจ้าลงให้ทุกคนแบบว่า หิวข้าวนะมีเจิมเลยนะคะ มึงดูเนี่ยตำถาดเนี่ยยายเจิมตำเองเนี่ยแม่ ใส่พริกปลูกเองพร้อมสองเม็ด ตาปลูก
น้ำปกเป็นโมเลยเร็ว
ตากับน้องชายล่ะปลูกค่ะ
ข้ามกันจั่ว
อืมคลิปตัด ลงมาต่อ อืม เรือรั่ว หืม คุณ พระเอกก็มาแล้วคุณน่ะท่าสีอยู่น่ะ
Sitter du nu?
เอาเบิ่งดูก่อนเลย
Ja. Du får komma och titta och se om vi missat något också.
<laughs>
Lite färg på.
พระเอก ไปติด พระเอกว่าไปทิดตาว่าท่านว่าไปเบิ่งดูไปตรวจงานดูผ่านบ่ผ่านว่าท่าน เดี๋ยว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 ยายเจิมกินส้มตำก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปตรวจงานให้ดอก อืม นี่หูดผักไอ้ยอดผักชีอมเนี่ยทุกคนว่ายอดผักชีอมมาท่าน ยอดมะยมค่ะยอดมะยมอร่อยนะคะ อันไอ้ยอดผักชะอมนี่ก็อร่อยค่ะกินกับส้มตำเข้ากันไปยัง ข้าวเหนียวมีอยู่บ่ได้มาบ่ได้หนึ่ง มื้อนี้คนไอ้มื้อวานนี่เนาะคนต่างจังหวัดอยู่เมืองนอก เมืองนอกเมืองนอกก็กลับบ้านที่นอกสงกรานต์เนาะ กลับไปหาญาติไอ้พ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคน สังสรรค์สงกรานต์ปีใหม่ไทย ตำเองกินเอง อร่อยสุดยอดกันทุกคน เจียมก็เกินขนกินให้เกลี้ยงให้เบิดแล้วนี่เล่มกินให้กินเบิดเลยเนี่ยค่ะทุกคนเห็นบ่ มาอ่างเดี๋ยวมื้อหลังสิอ่างกินบักม่วงให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่เขามารับชมยายเจิ้มชนบทสวีเดนบ้านๆอยู่บ้านนอกวิวบ้านๆเนี่ยค่ะบ้านว่าบ้านนอกก็อยู่วิวบ้านๆสวีเดนก็อยู่วิวบ้านบ้านยายเจิม สไตล์ยายเจิม ทั้งเว้าทั้งหัวทั้งกินทั้งคุย นี่ล่ะเบิ่งคลิปยายเจิมนะบ่ต้องซีเรียสดอกค่ะสนุกสนานไปด้วยกัน พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะบ๊ายบาย